ไม่รู้จะขายอะไรดีแก้แบบนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณอยากอยากทำธุรกิจนะ แต่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีทำอย่างนี้นะครับ ให้คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะขายอะไร ให้คุณคิดว่าตอนนี้รอบๆข้างคุณมีปัญหาอะไรครับ เพราะปัญหาคือที่มาของเงินฮะคนจะจ่ายเงินให้เราต่อเมื่อเราสามารถช่วยแก้ปัญหาเขาได้ครับ อย่างเช่น Grab ยกตัวอย่าง คุณก็ดูเอ๊ะตอนนี้เมื่อก่อนแท็กซี่เรียกแล้วก็ไปส่งแก๊สเรียกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าค่าแท็กซี่จะเท่าไหร่เรียกแล้วในซอยก็ไม่ไปไกลก็ไม่ไป Grab แท็กซี่จึงมาครับเห็นไหมอย่างหรือว่าคุณอาจจะอยากจะกินอาหารแต่มันไกลเหลือเกินไปจอดรถเยาวราชไม่ไหว LINE MAN จึงมาครับ เอ๊ะอยากจะได้ของอันนี้แต่ว่าผมไปซื้อไม่ได้อะมันไกลเหลือเกินนะครับมีการรับฝากหิ้ว นะหรือว่าเนี่ยผมอยากจะได้ของนี้มาแต่มันต้องไปต่อคิว pre-order แต่เช้าเลยผมคงไปไม่ได้ผมติดงานครับมีบริการรับต่อคิวครับเห็นไหมอะไรที่มันเป็นปัญหามันนำมาซึ่งเงินดังนั้นวันนี้คุณมองครับว่ารอบๆข้างตัวคุณเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง เพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันก็จะเป็นปัญหาดีที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นเหมือนกัน เมื่อคุณมีปัญหาไอ้คนอื่นที่มีปัญหาเหมือนคุณเขาก็หาทางแก้ปัญหานั่นคุณลองคิด solution คิดวิธีการแก้ซิว่ามันมีวิธีการแก้ไหนบ้างที่มันสามารถแก้ได้ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็เรียกมันเป็นการใช้บริการ หรือคิดออกมาเป็นการทำสินค้าครับให้คุณลองไปดูร้านไดโซหกสิบบาทนะครับคุณจะเห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาออกมาในร้านโดยส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ที่มันแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับบางทีปัญหาจุกจิกในบ้านเป็นปัญหาที่ไม่รู้ตรงนี้จะไปเก็บยังไงตรงนี้จะไปทำยังไงเขาก็ คิดอุปกรณ์ออกมาขายเห็นไหมดังนั้นจงจำไว้ครับว่าที่ไหนมีปัญหา ที่นั่นมีเงินฮะ ดังนั้นจงวิ่งเข้าหาปัญหาจงหาปัญหาแล้วหาทางแก้ปัญหานั้นถ้าคุณแก้ปัญหาได้ปัญหาเดียวกันก็มีคนอื่นอยากให้คุณแก้เหมือนกันคุณก็ไปชาร์จตังค์เขาได้เหมือนกันครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามเพจ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปโดยตรงไปหาคุณในไลน์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิป ที่สร้างเงินในกระเป๋าคุณครับ